สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำกระถางไม้แขวนจากกาบมะพร้าว คือ เดินเข้าไปในสวนมาแล้วไปเจอเปลือกมะพร้าวที่ว่ามันเหลือจาก มันเป็นเศษจากที่แม่ปอกทำขนม แบบนี้ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ กระถางไม้แขวน นี่ แบบนี้ เห็นไหม ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ 1. กรรไกร กรรไกรก็ได้ มีดก็ได้นะคะ หรือ นี่และ เข็มเย็บกระสอบ เข็มเย็บกระสอบ ถ้าบ้านใครไม่มีก็ใช้เป็นเหล็กแหลมก็ได้นะคะ แล้วก็ เป็นเชือกฟางก็ได้นะคะ แต่ว่าเชือกฟางมันก็จะขาดง่าย นี่ แล้วก็นี่พระเอกของเรากาบมะพร้าว ให้ได้ประมาณรอบลูกนะคะทุกคน ตัดเผื่อไว้ก็ได้ แต่ว่าหนูจะใช้ความยาวประมาณเท่านี้ เราต้องการให้มันเป็นลูกแบบนี้ นี่ต้องการให้มันเป็นลูกแบบนี้โอ้ลืมบอกอุปกรณ์อีกอย่างนึง อันนี้กรรไกรตัดกิ่ง อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะมี เราต้องจัดให้มันเป็นลูกก่อน แบบนี้ ใช้ด้านไหนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคล้องจะร้อย เขาติดกัน ร้อยจากกาบ ที่แม่ ผ่า น่ะอยู่ตรงไอ้เจี๊ยบอ่ะ อย่าลืมเหลือตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เอาไว้มัดติดกัน อ้าว เจี๊ยบ ระวังมือด้วยนะคะ โดนจิ้มไปหลายทีแล้ว อ้าว นี่นะคะร้อยให้มันเชื่อมกันแบบนี้ เดี๋ยวจะชวนแม่ทำลานกล้วยไม้ เอ้ยทำค้างกล้วยไม้เพราะว่า อันที่ว่ามันเป็นไม้ไผ่ มันเริ่มผุแล้ว
โอ้
ไม้กล้วยไม้แม่ร่วง
สวยจังดิ มาเลยมา
กำลังพุ่มใหญ่
ไม่ค่อยมีแล้วนะ ไม่อยากหยุด หยุดทำไม หยุดเอ้ย ร้านตรงนู้นมันมีอีกจังไอ้หลวดที่ว่าไอ้หลวดต้นไม้ มันจะเป็นมองสักที ไอ้ร้านที่ว่าของ20ไอ้ร้านหมูอ่ะ มีเนี่ยไอ้หลวดแขวนอยู่
ตอนเดินไม่ได้แล้วนี่เดินมาไม่ได้ละ
ที่รถเหยียบได้ แต่ก่อนจะเอา นี่ออกก็ต้องรื้อเอาโคนไม้ออกมาแขวน
ใช่
อันต้นไม้นี่ก่อน ก็ทำใหม่รื้อใหม่
ได้แล้วหนึ่งลูก
เครือหนูนี่พันกระถางหนึ่ง อยาก
กรรไกร ตัดกิ่ง เราก็จะมาตัดนี่ออก ตัดให้เป็นปากกระถางไอ้ส่วนที่ตัดออกไม่ต้องทิ้งนะคะใช้ได้ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ในก้นกระถางเขาอีกทีนึง แล้วแต่ความลึกเลยชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนนี่ตัดเนี่ย บ้านใครมีเลื่อย ตัดเหล็กเล็กๆก็ใช้ได้นะ
ให้หายเครียดก่อนอยู่กับพ่อมัน
โอ้มึงก็เดินไปทางอื่นสิ ลืมบอกนะคะทุกคนก่อนที่เราจะเอามาทำแบบนี้นะเราจะต้องเอา เขาไปแช่น้ำไว้สักประมาณ1 อาทิตย์ เพื่อที่จะล้างสารแทนนินออกสารแทนนินนี่คือมันจะทำให้ใบของต้นไม้ที่เราปลูกในกระถางอันนี้นะคะมันไหม้ นี่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ ส่วน กาบมะพร้าวที่เหลือ เราก็เอามาใส่ในนี้ เพราะว่าพวก ไม้แขวนของเราเขาจะชอบกาบมะพร้าวเขาจะอยู่กับกาบมะพร้าวนะคะ ยัด ให้เต็มเลย นี่ค่ะ เราได้แล้ว กระถางไม้แขวน1ใบ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้เชือก ที่เราจะมาทำสาย ห้อย เราจะใช้เชือกก็ได้หรือว่า ใช้ลวดก็ได้นะคะบ้านใครมีลวดก็ใช้ลวดเพราะมันแข็งแรงดีแต่ว่าหนูไม่มี หนูก็จะใช้เชือก ตัดให้เท่ากันนะ เราก็จะได้เชือก4เส้น แล้วเราก็เอามามัด ตามเชือกนี้นะคะตามเชือกที่เราร้อยไป เห็นไหมตามเชือกที่เราร้อยไป เอาให้เท่ากันนะ เดี๋ยวไม่งั้นลูกมันจะเบี้ยว เวลาเราห้อย ถ้าใช้ลวดมันก็ดีมันแข็งแรงดี แต่ว่าลวดหนูหมด ก็เลยไม่ได้ใช้ ร้อนมากเลยวันนี้ เหมือนฝนจะตกอีก ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันแล้วค่ะที่นี่ ที่บ้านพี่ๆมีฝนกันไหม นี่นะคะ แล้วเราก็มัด นี่ อันนี้ เราจะปลูกเป็น เศรษฐีเรือนนอกก็ได้เศรษฐีเรือนในก็ได้แล้วเราก็ไปแขวน ถ้าเราปลูกเศรษฐีเรือนนอกเรือนในก็เอาตรงนี้ออกแล้วใส่ดิน หรือว่าเราจะปลูกเดฟ ก็ได้ ตรงนี้ก็ ดูให้เท่ากันแล้วเราก็ขด เชือก นะคะ เพื่อที่จะ แขวน นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับกระถางไม้แขวนของเรากระถางที่เราทำ เองจาก วัสดุที่เรามีอยู่ที่บ้าน ถ้าใครมีเป็นพวกขวดน้ำขวดน้ำมัน ขวดลิตรอะ ขวดน้ำมันลิตรขวดน้ำมัน5 ลิตรหรือว่า ขวดน้ำดื่ม5 ลิตรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ได้นะ แต่ว่าหนูว่าอันเนี้ย มันจะดีกว่า เพราะมันเป็นมะพร้าว มันอุ้มน้ำได้ดีกว่าสำหรับเดฟนะคะ นี่เรียบร้อย สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้วิถีเด็กบ้านสวน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ